โอเค สวัสดีครับผม mrToufu มาสเตอร์นะครับผม NIKKE Goddess of Victory นะครับผมนะ กลับมาอีกครั้งสำหรับ NIKKE Goddess of Victory นะครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับตัวละครมาเซียนานะครับผมนะ จริงๆผมเพิ่งเปิดกาชาได้มานะครับผมนะ เปิดไปทั้งหมด 3 roll นะครับผมได้มา roll สุดท้ายเลยนะผมนะ roll ที่ 3 เลยนะ ได้มาตัวหนึ่งนะผมก็ถือว่าโชคดีของผมนะผมนะ จริงๆผมจะทำคลิปวิดีโอแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ทำดีกว่านะผมเพราะว่าผมเองยังเก็บเพชรไม่มากพอที่จะมาทำคลิปนะครับผมนะ มันเปิดแค่3 roll อ่ะถ้าสมมติว่าผมอยากจะเปิดกาชาอย่างน้อยสัก5 roll ขึ้น6
私はテストの採点をしています。
roll ขึ้นค่อยทำคลิปจะดีกว่านะเพราะจะมีลุ้นไงแต่ก็ถือว่าโชคดีนะผมที่ผมสามารถเปิดได้ใน roll ที่3นะผมนะ จริงๆผมอยากได้ใน roll แรกนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะผมได้มาก็ถือว่าดีใจนะผมนะ โอเคมาเรามาดูตัวละครดีกว่านะผม มาเซียนานะผมนะ เป็นตัวละครสาย support เบอร์2นะผม มาดูกันดีกว่า นี่ผมมาเซียนาผมได้ทำการใส่ของที่ตรงกับบริษัทให้แล้วนะผมนะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า skill เนี่ยผมยังไม่ได้อัพให้นะผมเพราะว่าผมยังต้องเอาพวกอะไรหรืออุปกรณ์ในการอัพ skill เนี่ยไปลงให้กับตัวละครอื่นก่อนนะผมนะอย่าง A2 นะผมเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังปั้น A2 ให้เป็นตัว damage หลักแทนตัวอื่นๆนะผมนะ จริงๆตัวละคร damage หลักของผมก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าอยากลองเล่น A2 ดูบ้างนะผมนะโอเคมาดู skill ดีกว่านะผม skill แรกนะผมนะเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะผมส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดฟื้นฟู HP เท่ากับ 66.47% ของการโจมตีเป็นเวลา 3 วินาที แต่ก็ skill ย่อยนะผมเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมาย ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดที่มี Attack สูงสุดนะผมสมรรถภาพ HP เพิ่มขึ้น 15% เป็นเวลา 3 วิ จริงๆ skill หนึ่งของมาเซียนาเนี่ยแอบคล้ายกับเฮมนะ ตรงที่ว่าฟื้นฟู 6% เท่ากับ damage โจมตีเป็นเวลา 3 วินะผมนะ แอบคล้ายนะ แต่ว่าประสิทธิภาพไม่เท่าของเฮมนะผมนะ skill 2นะผมเปิดใช้งานเมื่อ burst skill นะผมนะ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะผมฟื้นฟู HP 17% ของ HP สูงสุดของผู้ร่ายนะผมนะ ก็เป็น skill heal ธรรมดานะผมคือ burst skill แบบว่า skill burst ปุ๊บก็ heal heal ทันทีนะครับผมนะ ประมาณนั้นเลยนะผมนะ ไม่ยากนะผม skill นี้ skill สุดท้ายนะผมนะ เป็น skill เก็บสะสมครับผม หากเอฟเฟกต์ของ heal ของผู้ร่ายเกินกว่า HP สูงสุดของเป้าหมาย จะเก็บส่วนที่เกินเอาไว้เป็น HP สูงสุด 16% ของ HP สูงสุดของผู้ร่ายเป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 12% ของพลังป้องกันของผู้ร่ายเป็นเวลา 10 วินะครับผมนะ จริงๆ ถ้าให้ผมอธิบาย skill นี้ง่ายๆก็คือ ถ้าสมมติว่าคนที่ได้รับ heal อ่ะเลือดเต็มอยู่แล้ว แต่ได้รับ heal เพิ่มเข้าไปอ่ะ ทั้งนี้คือส่วนที่ว่า heal เพิ่มเข้าไปจะกลายเป็น max HP ที่เพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งเป็นหลอดสีเขียวนะผมนะ อันนี้คือที่ผมลองมานะผมนะ พอ skill ถ้าสมมติว่าพันธมิตรของเราอ่ะเลือดเต็มอยู่และได้รับ heal อ่ะก็จะได้หลอดเลือดพิเศษเป็นหลอดเลือดสีเขียวนะผมนะ หลอดเลือดสีเขียวนี้ก็มาจากการฟื้นฟู HP ที่มันเกินขึ้นมานะผมนะ ซึ่งไอ้สีเขียวเนี่ยมันจะมี2สีนะผมนะ มันจะมี2สีคือสีเขียวสว่างกับสีเขียวทึบ สีเขียวทึบคือจะเกิดขึ้นในกรณีที่แบบว่า skill 2ฟื้นฟู HP ของพันธมิตรแล้ว เลือดของพันธมิตรไม่เต็มนะครับผมนะก็จะเกิดเป็นหลอด HP สีเขียวทึบนะครับผมนะ พอเป็นสีเขียวทึบนั่นหมายความว่า skill สะสมเนี่ยไม่ทำงานนะครับผมนะ ที่ว่าเป็น skill สะสมที่บอกว่าเพิ่ม HP สูงสุดนะครับผมนะมันไม่ทำงานนะแต่ว่าผลของเพิ่มพลังป้องกันนะยังทำงานอยู่นะครับผมนะอันนี้ต้องเข้าใจไปก่อนนะถ้าเกิดว่าเจอในกรณีแบบว่ามีสีเขียว2สีในตัวละครเดียวแต่ว่ามีเขียวสว่างกับเขียวทึบเนี่ยนั่นหมายความว่า skill เก็บการเก็บ HP เนี่ยทำงาน แค่ครึ่งหนึ่งหรือตามสัดส่วนของ สีเขียวสว่างนะผมนะคือผมยกตัวอย่างง่ายๆนะผมนะ จริงๆมันไม่น่างงมากหรอกถ้าเกิดว่าเราอ่าน skill ให้มันเข้าใจนะผมนะแต่หลักๆก็คือถ้าเกิดว่า HP มันเกิน limit ของมันอะประมาณว่าพันธมิตรเลือดเต็มอยู่และ heal ซ้ำเข้าไปเนี่ยตรงส่วนที่ heal ซ้ำเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็น HP สูงสุดที่เพิ่มขึ้นมานะผมจาก 100% ก็จะเพิ่มมาเป็น 116% อะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งพอโดนโจมตีเนี่ย สมมติว่าพันธมิตรโดนโจมตีเนี่ยเขาก็จะเอาเลือดตรงส่วน ที่เกินมา เสียไปแทนนะครับผมนะจะไม่เข้ากับเลือดที่ว่าเป็นหลอดสีขาวนะครับผมจะเอาหลอดเลือดสีเขียวแทนนะครับผมนะประมาณนี้ถ้าผมอธิบายงงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะแต่หลักๆก็คือประมาณนี้นี่แหละ โอเคประมาณนี้คิวที่ผมติดตั้ง
試験の採点が終わったら共同
คิวจู่โจมเบอร์4นะครับผม
生徒たちの発言
เพิ่มอัตราการแม่นยำจริงๆอ่ะ
それから
ผมก็อยากจะใส่ reload ไว้นะแต่ผมรู้สึกว่าใส่
導入する授業の試験要員を行う予定です。
reload ไว้ก็เท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่า skill หนึ่งของมาเซียนาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากการ โจมตีนัดสุดท้ายแล้วผลของ skill จะทำงานซึ่งมาเซียนาเนี่ยเป็นค่อนข้างจากกระสุน ถ้า ผมจะพูดว่ากระสุนมันเยอะก็มันก็กระไรนะเพราะมี9นัดนะครับผมนะต้องยิงให้ครบ9นัด skill หนึ่งถึงจะทำงานนะครับผมนะ ประมาณนี้ ในส่วนของการจัดทีมนะครับผมนะไปจัดทีมดีกว่าครับผม ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆผมจะไปที่ ห้องจำลองนะผมตอนแรกอะผมจะไปที่ ห้องซ้อมยิงของยูเนียนนะแต่ว่าห้องซ้อมยิงของยูเนียนน่ะตัวละครศัตรูน่ะไอศัตรูของเรามันตีเข้า damage แค่1นะผมนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแบบว่า ไป simulator นะผมนะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะผมโอเคไประดับ5เลย สูงสุดระดับ C
ここまで来れたのに。
โอเคไปสีแดงเลยสีแดงอะแต่ยากอยู่แล้ว
じゃあ私も本気で行くわ。ちっ、
ผมไม่ได้มาอวดเก่งนะใจเย็นนะโอเค
負けちゃいそう。
ด้วยความพิเศษของมาเซียนาเนี่ยมาเซียนาเป็นตัวละคร heal ลำดับที่2นั่นหมายความว่าความพิเศษของเขาก็คือในทีมหนึ่งอ่ะ ในทีมที่เป็น burst หนึ่งอ่ะเราสามารถใส่ตัวอะไรแทนก็ได้ นะครับผมเราสามารถใส่ตัวอะไรแทนก็ได้อย่างเป็นลิเตอร์ ก็ได้โดโรธีก็ได้ตัวละคร
私あなたが望むの
burst หนึ่งที่สามารถแบบว่า buff เพื่อหรือทำ
共に
damage ได้อย่าง วอลลุ่มที่เพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่ม crit damage โกโก้ที่ลบ debuff ศัตรูหรือซ่อมแซมเกราะป้องกันเขาเรียกว่าบังเกอร์ให้ได้นะผมหรือลุดมิล่าที่มีความสามารถในการเป็น tanker ยั่วยุศัตรู15 วิ คือจริงๆลุดมิล่าเป็นตัวละครแทงที่ค่อนข้างจะยั่วยุศัตรูนานที่สุดในเกมนี้นะผมนะ คนอื่นจะยั่วยุแค่ 10 วิ 5 วินะผม แต่ว่าลุดมิล่านี่ล่อไป 15 วินะผมนะ ผมใช้คำว่าลุดมิล่านี่ค่อนข้างจะเป็น tanker เดี๋ยว จะทำคลิปต่อไปนี่แหละนะสำหรับลุดมิล่านะผมนะ โอเค ซึ่งโดยปกติในการจัดทีมเนี่ย ผมเคยพูดไปว่า ทีมที่ดีต้องมี healer หนึ่งคนใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีมาเซียนาเนี่ย ปกติเราก็จะแบบว่ามีใช้เป็นเปเปอร์ในการ heal
元気出していきましょう。
เป็นนอยหรือ
私の番ね。
แมรี่
私が必要でしょう。
เอมมา
奮発してい
ที่สามารถ heal ได้หรืออาจจะเป็นลาพันเซล
この歩みを
ที่มี skill heal
そばからお守りします。
ทุกครั้งที่ชาร์จโจมตีเต็ม ประมาณนี้ แต่พอเรามีมาเซียนาเนี่ยเราสามารถเปิดโอกาสให้แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ healer เป็น burst หนึ่งก็ได้นะผมเราสามารถใส่เป็นโดโรธีหรือตัวละครอื่นๆได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะใส่เป็นโดโรธีนะผมเพราะว่า
あなたが望むなら、
โดโรธีเป็นตัวละคร burst หนึ่งที่
共に歩みましょう。
damage โหดเอาเรื่องนะผมนะ เป็นตัวละครที่ damage โหดมากที่สุดนะผมนะ ในตัวละคร burst หนึ่งทั้งหมดในตอนนี้นะผมนะพอๆกับตัวละคร burst สามเลยนะ ตัวละครตัวที่สองนะผมขอเป็นมาเซียนานะผมนะเอาไว้ heal นะผม จริงๆในหนึ่งปาร์ตี้จำเป็นต้องมีตัวละคร heal หนึ่งตัวนะ ใช่ผมจำเป็นต้องมีตัวละคร heal หนึ่งตัวเพื่อที่จะคอยฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนๆนะผมนะ
私の授業が必要でしょうか、指揮官様。
เพื่อนร่วมทีม ตัวละครที่สามผมขอเป็น 2B
該当部隊に一時合流する。
เอ้ยไม่ได้สิ ขอเป็นตัวนี้
私をお望みですか？
Priority แล้วก็ 2B
該当部隊に一時合流する。
อีกคนนึงผมขอเป็น แจ็คคัน
遊びに行くの？どこに？
ทำไมต้องเป็นแจ็คคันแจ็คคันน่ะที่ผมใส่มาเนี่ยเพราะว่าเอา skill passive ครับผม passive ของแจ็คคันคือ skill 2ของผมนะ ใช่ป่ะใช่ skill 2ป่ะเออใช่ถูกแล้วผมนะ skill 2ของผมเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะผมส่งผลกับตัวเองและพันธมิตรที่มี Attack สูงสุด 2 ตัวนะผมนะ เป็นเวลา 120 วินาทีนะผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับผลของการแบ่งปัน damage นะผมนะพูดง่ายก็คือแจ็คขั้น1ตัวแล้วก็ ตัวละครที่พลังโจมตีสูงสุด 2 คนจะได้รับการแบ่งปัน damage นะครับผมนะพูดง่ายก็คือแชร์ damage นั่นแหละนะครับผมนะ ผมเอามาแค่เอา skill passive ที่ 2 นะผม skill อื่นผมไม่สนใจนะผมนะ ประมาณนี้ทีมนี้นะผมนะ ทีมนี้เลยสาเหตุที่ผม burst 3เนี่ยผมเอาเป็น priority เพราะว่าผมจะเอา skill ultimate ของเขาอะ skill 1ของเขาอะที่ว่าลดความจุกระสุน 50%เนี่ย เพื่อที่จะตัด magazine ของ ตัวนี้นี่เพื่อที่ตัด black screen ของมาเซียนานะผมให้แบบว่า ผลของ skill หนึ่งอ่ะมันมาไวขึ้น เพราะว่าผลของ skill หนึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะผมนะ แค่นั้นล้วนๆเลยแค่นั้นเลยนะผมนะ ความดีของ Parvati ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะผมนะ ผมเลยเอาตัวนี้มา 2B มาแต่ว่า 2B เนี่ยติดปาร์ตี้เป็นงั้นนะผมนะ ไม่ได้มีปัญหาแล้ว ถ้าเกิดไม่เอา 2B มาอาจจะเป็น สกาเลตก็ได้หรือเป็นจูเลียเฮมก็ได้หรือโมเดเนียก็ได้นะครับผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอเป็น 2B ไปแล้วกันนะครับผมนะ ให้ 2B เขาได้ยืนบ้างนะครับผม <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะในการจัดทีมของผม ไป let's go
つま らない戦闘になりそうだわ。
สาเหตุที่ผม เลือกรูทสีแดงก่อนเพราะว่า สีแดงมันโหดให้มันเลือดลด ให้ศัตรูน่ะลดเลือดลดศัตรูเขาเรียกว่าอะไรโจมตีฝั่งผมบ้างให้มันเลือดลดนะผมจะได้
すぐに終わるので
ดูว่า skill เป็นยังไงนะผมสลับมาเสียหน้านะผมนะ
休んでいてください。
มา เอ้แต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าตัวละคร support สาย support เนี่ยทำไมต้องเป็นลูกซองก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม
では、
มา
本格的に。
นี่ก็ผมนะหลอดสีเขียวมาละ
もっと早く。
จะสังเกตได้ว่า Parvati ผมโดนโจมตีนะผมนะหลอดสีเขียวลดลงนิดนึงนะผมนะให้สังเกตดีๆนะผม ประมาณนี้ เอ๊ะใครโจมตีสูงสุดอ๋อนี่ไงสูงสุด3ตัวนี้นะผมนะตัวเบอร์3 3คนที่ได้รับ skill share damage ของแจ็คคันนะผม
役立たずは楽園から。
มาดูที
では、本格的に力の差を知れ。もっと早く、もっと強く。少々お待ちいただけます。
จับชิง นี่ไง พาเวตี้โดนโจมตีและเลือดเขียวเขาเรียกว่าไงหลอดเลือดเขียวลดแล้วนะผมนะ ปิ้งจบเรียบร้อยนะครับผม
あなたに勝利をもたらしました。
โอเค damage โห โอเคถือว่าใช้ได้นะผมสับ damage เนาะ เป็นทีมไม่เชิงทีม damage จ๋าแต่ว่าเป็นทีม ทั่วไปนะผมใช้ว่าเป็นทีมทั่วไปแล้วกันแต่ว่าลงเล่นด่านเคลียร์ด่านเนี่ยเล่นชิวๆนะผมไม่ใช่เป็นทีมตีบอสแต่ผมคิดว่าทีมทรงเนี่ยน่าจะไปสู้กับจู่โจมเดี่ยวได้หรือจู่โจม union ได้นะผมว่าทีมนี้สู้ได้นะ สู้ได้ ใช้ได้ดีเลยล่ะ สำหรับคนที่ไม่มีบ้องกันนัวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบสเปคจริงๆอ่ะ
首相を奪還したら、
หรือเอาจากประสบการณ์ของผมอ่ะ
私って必要なくなっちゃうのかな。
ถ้าเทียบความเป็น healer แล้วอ่ะผมว่าบ้องอ่ะ ใช้งานดีกว่า
うん。
ใช้งานได้ดีกว่าไงหมายถึงว่าในการ heal ของ
つまらない戦闘になりそうだわ。
ความสามารถในการ heal ของนะของตัว support นะ ผมจะยองยกให้กับบ้องดีกว่านะแต่ว่าบ้องอ่ะมีข้อเสียตรงนี้ว่าต้องคู่กับนัวเพื่อที่จะเอาลด cooldown skill 40 วินะผมนะ แต่ถามว่ามาเซียนาได้ไหมมาเซียนาได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง up skill หนักนิดนึงใน skill 2เขานะผม skill 2กับ skill 3อาจจะต้องเน้นหนักนิดนึงแต่ skill 1อ่ะผมมองว่า ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมนะ เพราะว่า skill สามถ้าเกิดว่าจะเอา skill หนึ่งแรงจริงๆอ่ะ ใช้เป็นตัวละครเฮมดีกว่านะผมนะ มาขออีกรอบหนึ่ง
一気に片付けましょう。
มาพราวตี้ โอเค แชร์ damage นะครับผม มันก็แชร์กันดับก็แชร์กัน3คนแหละ คือพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าตัวละครหนึ่งโดนโจมตีอ่ะ มันก็แบ่งๆกัน3คนนั่นแหละ
本格的に
มันก็คือแชร์ damage แหละ
皆さん、授業に集中してください。
<laughs> ผมคงพูดไม่งงหรอกเนาะ สำหรับ skill ของแจ็คคันเนี่ย โอ้แต่ลูกซองยิงระยะไกลไม่ได้เนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยจบ
あなたに勝利をもたらしました。
ใส่เลือดมานิดนึงนะผมนะ แต่ไม่เป็นไร นิดเดียว เดี๋ยวเริ่มตาหน้า เดี๋ยวก็ให้มาเซน่าฮิลได้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมข้ามไปแล้วกัน
シミュレーションルームってちょっと窮屈だわ。
เราจะไปตี โอ้โห อันนี้เกินไปลดเลือด 80% เนี่ย
私もシミュレーションルームってちょっと、つまらない戦闘にな、エニックと私は
ปึ๊บปึ๊บผ่านไปเลย อันไหนผ่านได้ผ่านไปเลย
つまらない戦闘にな次は
อันนี้คือวิธีการที่แบบว่าผม <laughs> นั่งเคลียร์
よ。
quest รายวันนะ
ね。
ผมจะกดแบบผ่านๆแบบนี้แบบเร็วๆนี่แหละ
真剣勝負。
โอเค มาห้องบอสใหญ่นะผม
ちょっと兄ちゃんが有利ね。
ไหวแหละ
でも、油断してたら負けるわよ。
ค่าพลังมันเกินมาผมว่าไหวแหละ ยังไงเราก็มีโดโรธีแบกทีมมาอยู่นะผมนะ คงไม่ต้องมีอะไรน่ากลัวมากหรอก แต่มีแจ็คขั้นแชร์ damage อยู่คงไม่ตายง่ายๆหรอกสำหรับทีมนี้นะผมนะ ปึ๊บ มา ไอ้คนบอสใหญ่ ทำไมตัวละครสาย support ต้องลูกซองด้วยไอ้ตัวละคร healer เนี่ย
的に前方に向け
ไม่เข้าใจเว้ย
皆さん、授業に集中してください。
ผมนี่ก็แปลกใจเหมือนกัน
リロード
ถือ SMG หรือ Assault Rifle บ้างไม่ได้เหรอ
すぐに整備し。
เนี่ยวางแล้วตั้งสร้างก่อนจริงด้วยยิงตัวนี้ก่อนเลย
役立たずは楽園からでは
มา ฮิวเพื่อนหน่อย
本格的に力の差を知れ。
ปิ้งนี่ไง โดทีนะผมสีเขียวทึบทำงานแล้ว นั่นหมายความว่า
ことなく撃つのです。
ผลของการเขาเรียกว่าเพิ่ม HP ไม่ทำงานนะผม แต่ไม่ใช่ปัญหาผม ไม่ใช่ปัญหา เพราะผลของ skill 2ของมาเซียนายังทำงานอยู่นะผมที่ว่าเป็นเพิ่ม HP นะผมนะ
本格的に前方に向け爆撃開始。すべてを終わらせましょう。
มา ปิง
殲滅完了。
โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้สำหรับตัวละครมาเซียนานะครับผม อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่า คือตัวละครมาเซียนาถูกออกแบบมาเพื่อแบบว่าเปิดทางให้กับ burst skill burst หนึ่งตัวอื่นน่ะนึกภาพออกใช่ไหมท่านผู้ชม <laughs> ในกรณีที่แบบว่าเราไม่อยากเอาแบบว่าให้ burst หนึ่งเป็น healer แต่อยากได้เป็น burst หนึ่งแบบว่า buff เพื่อนเพิ่ม damage เพื่อนหรือเป็นตัว damage หรือแบบว่า อย่างดิตเตอร์หรือตัวละครอื่นๆเพราะว่าตัว มาเซียนาก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ แต่อาจจะต้องเข็น skill 2นิดนึงเพราะว่าจริงๆ skill 2อะของผมมันแค่เลเวล1ไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็น skill 2ของ ในช่วงเลเวล10ผมถือว่า heal แรงอยู่นะ แต่ว่าโหเลเวล10ตัวผมเองก็ยังแบบว่าหาตัวละครที่แบบว่าขึ้นเลเวล10ได้ยังยากอยู่นะเพราะว่ายังมีแค่ไม่กี่ตัวนะผมนะหนึ่งในนั้นก็มีสกาเลตเนี่ยที่ว่า skill ขึ้นเลเวล10แล้วนะผมนะ เดี๋ยวขอดู skill หน่อยนะ อยู่ไหนนะมาเซียนา ท้ายๆปะ ไหนเนาะมาเซียนา นี่ไงมาเซียนา ถ้าเป็น skill level 10ผมว่าน่าจะ heal แรงอยู่นะ ใช่ heal แรงอยู่ 28% ของ HP สูงสุดผมถือว่าแรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงมากเลยล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปคืออาจจะต้องเข็น skill ให้มันสูงพอสมควรนะครับผมนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครมาเซียนานะผมนะจริงๆจะมีอีก2ตัวละครที่กำลังจะมาในอนาคตนะผมซึ่งก็คือตัวละครนากะกับเทียนนะผมนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าผมจะแนะนำได้อ่ะ ผมไม่อยากจะบอกแล้วว่าให้ข้ามตู้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมแล้วกันนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่าน skill ของนากะให้ดูแล้วกันนะผมนะจริงๆนากะตัวละครที่ผมเล็งมาแล้ว เลยว่าตัวละครนี้ผมว่าตัวละครนี้ต้องมีประโยชน์กับผมมากแน่ๆในอนาคตเพราะว่าอะไรเพราะว่า skill ของนากะค่อนข้างมีประโยชน์แบบมากๆสำหรับตัวละครนี้นะครับผมนะจริงๆผมรอเก็บเพชรเปิดตัวละครนี้เลยยังไงตัวละครนี้ผมก็ต้องเปิดอ่ะ นะผมนะ skill แรกของนากะนะผมนะ เปิดใช้งานเมื่อโจมตีครบ12 ครั้งนะผมส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะผมนะฟื้นฟูกำบังนะผม ฟื้นฟู HP ที่กำบัง 14% นะผมใน skill level 10นะแล้วก็เปิดใช้งานเมื่อมอบโล่ ส่งผลแก่พันธมิตรทั้งหมดนะผม damage ที่ทำได้ เมื่อโจมตีแกนนะผม 85% แกนนี้ที่นี้ก็คือจุดอ่อนหรือตรงกลางที่เป็นแกนหลักของพวก Rapture นะผมนะ ผมเพิ่ม damage 85% นะผม10 วิเลยนะ skill 2นะผมเมื่อโจมตีครบ5 ครั้งนะผม ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดที่มี Attack สูงสุดนะผม2 unit นะครับผม damage โจมตีแกนนะผมเพิ่มขึ้น 40% นะผมโอ้โห อันแรกก็ 80 และอันที่2มาอีก 40 นะผมอีก 5 วินะผมนะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะผมนะเมื่อโจมตีครบ 5 ครั้งนะผม ฟื้นฟู HP ของตัวละครที่มี HP ต่ำสุด 2 ตัวนะครับผม ฟื้นฟู 9% ของ HP สูงสุดของผู้ไล่โอ้โห ผมถือว่าตัวละครนี้น่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับผมนะนี่ครับผม skill Burst นะครับผมได้รับเจาะเกราะ10 วินะครับผมส่งผลกับตัวเองนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี 16% นะครับผมแล้วก็ เมื่ออยู่ในสถานะ เมื่อเปิดใช้งานเมื่อระหว่างมอบโล่นะผมส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะเพิ่มพลังโจมตี 31% 10 วิเอาเรื่องอะ <laughs> เอาเรื่องอะผมถือว่าตัวละครหนึ่งที่ burst เขาเรียกว่าอะไรอะ buff damage เพื่อนได้ดีมากเลยนะผมแต่อย่างที่บอกไปตัวละครสาย support หรือสาย heal ส่วนใหญ่แม่งต้องถือลูกซองนะผมนะ <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจตัวละครที่ heal ได้หรือมีความสามารถ support เจ๋งๆเนี่ยทำไมต้องถือลูกซองก็ไม่รู้นะผมนะอีกตัวหนึ่งก็คือเทียนะผมนะ
カメレオンの目ってペロペロキャンディーみたい。
เทียนี่คือแบบ ยังไงกูก็ต้องเปิดมึงให้ได้นะครับผมนะ <laughs> แต่ skill ถือว่าดีแหละนะครับผมนะทุกท่านลองเข้ามาอ่านดูกันได้นะครับผมนะแต่หลักๆเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวละครนากะเนี่ยนะผมมองนารากะเอ้ยนารากะ <laughs> ไม่ใช่นารากะเบสพอยต์นะผมนากะนะผมบอกว่านารากะ <laughs> นารากะอีกแล้วนากะน่าจะมีประโยชน์กับผมในอนาคตนะครับผมนะโอเคนะผมสำหรับตัวละครมาเชน่าในคลิปนี้นะครับผมนะ ถ้าถามว่าเหมาะกับการเปิดไหมทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านก็ต้องพิจารณากันเองนะครับผมนะผมเองก็ไม่สามารถชักจูงความคิดท่านผู้ชมได้นะครับผมนะโอเคนะผมนะก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ คอมเมนต์บอกผมได้ผมยินดีรับฟังความคิดทุกท่านนะครับผมนะถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็บอกผมได้นะผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจของผมนะลาไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ลานักเรียนหน่อยครับอาจารย์
教師として
คนเป็นอาจารย์ต้องเข้าใจลูกศิษย์ของตนครับ
生徒たちを理解することは
<laughs> ไปแล้วครับผม